อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการซ่อมสปอตไลท์โซล่าเซลล์เปิดไม่ติด ติดไม่ตลอดคืน ติดแป๊บเดียวดับติดไม่ทั้งคืนหรือกลางวันมีไฟกระพริบกลางคืนไฟไม่ออกอ่ะเรามาดูกันครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างอ่ะอันที่หนึ่งครับเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราเปิดกลางวันอย่างนี้ได้ปะเนี่ยกลางวันสามารถเปิดได้อ่ะอันนี้อันนี้มันอยู่ในร่มนะมันก็เลยไม่ค่อยกลางวันเปิดได้ แต่พอเนี่ยเปิดปิดกลางวันได้ แต่พอกลางคืนมันกลับเปิดปิดไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันไม่มีแบตไงเออรู้ได้ไงว่าไม่มีแบตเนี่ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยผมผมไม่ได้ต่อแบตเนี่ยคือถ้าเกิดกลางวันนี่นะเราสามารถเปิดได้อ่าแล้วกลางคืนกลางคืนเนี่ยสมมติแผงมันไม่ได้รับแสงใช่ปะเนี่ยแผงไม่ได้ไม่รับแสง มันไม่สามารถเปิดปิดได้อะแสดงว่าแบตมันพังเออแบตมันพัง แล้วจะรู้ได้ไงว่าแบตมันพัง ต้องแกะไหมมันก็ต้องแกะก็ได้นะ หรือมีอีกวิธีหนึ่งมีตัวที่เรียกว่า ยู เอส บี ยู เอส บี Debugger เราสามารถเช็คว่าแบตพังไม่พังได้โดย ไม่ต้องแกะแบตอ้าวงงเลยสิงงเลยสิอ้าวเดี๋ยวผมพาไปดูว่าทำยังไงอ่ะเนี่ยครับวิธีเช็คว่าแบตพังไม่พังโดยไม่ต้องแกะแบตบางคนบอกเอาอันนี้แกะไปแล้ว อันนี้สาธิตให้ดูเออแต่ของจริงไม่ต้องแกะอ่ะท่านสามารถใช้ตัวนี้ครับนี่ ยู เอส บี Debugger มันคืออะไรอ่ะอธิบายแบบภาษาชาวบ้านนะ ถ้าเสียบไฟอ่ะบางรุ่นมันก็ไฟนิ่ง บางรุ่นมันก็มีไฟกระพริบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไฟสถานะเชื่อถือไม่ได้อ่ะคือถ้าเกิดเสียบไฟแล้วมันมีไฟอยู่ ไม่ได้หมายความว่ามันชาร์จนะ บางรุ่นมันก็กระพริบ แต่รุ่นนี้ไม่ได้กระพริบ ดูง่ายๆครับ ถ้าเกิดแบตมันพังหรือมันเต็มแล้วเนี่ย เวลาเสียบไฟเนี่ย กระแสมันขึ้นศูนย์แอมป์อ่า แต่รุ่นนี้รุ่นนี้ไฟมันไม่ได้กระพริบ ขออภัยด้วย ไอ้บางรุ่นอะเสียบปุ๊บมันก็กระพริบเหมือนว่ากำลังชาร์จอยู่โกหกหลอกลวงมากเลยอ่าแต่รุ่นนี้ไม่ได้กระพริบอืมก็สมมุติว่ามันกระพริบบางคนคิดว่าเอ๊ะมันกระพริบมันคงชาร์จไม่ใช่ เพราะว่าอะไรเนี่ยเราสามารถดูได้ว่าแบตพังไม่พังโดยไอ้ตรงนี้เนี่ยอ้าวแล้วถ้าเกิดแบตไม่พังเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมดูนะ ดูนะแบตไม่พัง แบตไม่พังมันต้องมีกระแสไหลผ่านอ่ะเอาเครื่องไอ้นี่มาวัดอ้างอิง เดี๋ยวจะงงว่าไอ้เครื่องของผมมันเนี่ยแบตไม่พังต่อฟวบนี่บอกแล้ว ไฟสถานะมันไม่ได้บอกบ้าบอคอแตกอะไรเลย อันนี้ไฟสถานะไม่วิ่งเหมือนเดิมถูกปะแต่มีกระแสไหลผ่านในระบบเห็นไหมเนี่ย ผมถึงบอกไงไฟสถานะอย่าไปดู ใครเป็นช่างโซล่าเซลล์แล้วดูไฟสถานะนี่เลือกครบเนี่ยอันนี้อันนี้ติดแล้วนี่ เนี่ยอันนี้มันวิ่งแอมป์กว่า หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่งแปด อ่าเห็นปะเมื่อกี้ หนึ่งจุดหนึ่งแปด อันนี้ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เนี่ย วิธีดูว่าแบตพังไม่พังโดยไม่ต้องแกะเนี่ยใช้ ยู เอส บี Debugger ท่านสามารถชุบลงไปได้โดยไม่ต้องอันนั้นเนี่ยอันนี้สมมุติเราไม่ได้แกะไงสมมุติเราไม่ได้แกะเราเสียบเราก็รู้แล้วว่าแบตมันใช้ได้ถูกป่ะเนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมติแบตมันพังเลยป่ะอ่ะสมมติแบตมันพังถอดแบตออก อ่ะถอดแบตออก อ่ะถอดแบตออกมันทำไมยังกระพริบไว้น่ะ อ่ะถอดแบตออกชาร์จชาร์จอย่างนี้มันคือชาร์จเนี่ยบางคนบอก อย่างนี้มันคือการชาร์จ บอกอย่าไปเชื่อมันไม่ได้ชาร์จเพราะว่าเนี่ยมันไม่มีกระแสไหลผ่านในระบบแล้วเห็นปะครับเนี่ยกระแสไหลผ่านในระบบไม่มี ดูที่ ยู เอส บี Debugger อ่าเห็นปะเราสามารถเช็คได้เบื้องต้นว่า แบตพังไม่พังโดยใช้ตัวนี้โดยไม่ต้องแกะอ่าผมเชื่อว่าไม่มีช่องไหนมาเช็คอย่างนี้ถ้าเกิดท่านถูกใจก็ฝากกดไลค์ด้วยอ่าช่องศูนย์โซล่าเซลล์อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ อ่ะส่วนเรื่องแผงอ่ะผมค่อนข้างยืนยันเลยว่ามันไม่ค่อยพัง แต่ที่พังอ่ะคือคนใช้คืออะไรอ่ะเนี่ยครับ โซล่าเซลล์ครับมันจะมีเงี้ยงๆเห็นปะมันจะมีนูนๆรูๆลงไป แล้วที่แผงมันก็มีเงี้ยงๆ เนี่ยเราต้องดูเงี้ยงๆอ่ะมันต้องอยู่ตรงรูๆแหมก็เสียบไป มันมีมนุษย์บางประเภทครับไม่ได้ดูลงดูรูอะไรเลย ขอให้รู้ได้เสียบอ่ะเสียบปุ๊บแล้วก็บอกว่าพังเออฉะนั้นครับเรื่องแผงส่วนมากไม่พังหรอกเสียบไปเหอะเออเสียบไปเหอะแต่ถ้าเกิดสมมติเราเพื่อความชัวร์เราก็วัดไฟเออวัดไฟแผงโซล่าเซลล์ควรจะมีไฟหกโวลต์ขึ้นไปกลางแจ้งอ่าถ้าในร่มก็อาจจะไม่ถึง หกโวลต์หกโวลต์หกนิดๆหกตรงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะกลางแจ้งเพราะว่าระบบสปอตไลท์ครับแผงใหญ่แผงเล็กมันเป็นหกโวลต์หมดอยู่ที่ว่ามันจะวัดได้กี่แอมป์อะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ว่ากำลังชาร์จมันจะมากจะน้อย นี่ ก็วัดจิ้มไปปาบ ปาบ อ้าว หมุนวัดโวลต์ อ่าวัด เอ ซี อีกเหมือนอีก นี่อันนี้ได้ ห้าจุดแปด เห็นปะเพราะว่ามันวัดในร่มอืม เรื่องโวลต์น่ะไม่ใช่ความแรงในการชาร์จนะโวลต์ไม่เกี่ยวกับความแรงในการชาร์จความแรงการชาร์จคือแอมป์คือกระแสแผงใหญ่แผงเล็กโวลต์พอๆกันแต่ที่ต่างกันคือกระแสช่างชอบแบบโอ้โหไฟมันก็แรงหกโวลต์มันมันแค่แรงดันความต่างศักย์แรงดันความต่างศักย์อย่าอย่าอย่าเมินอย่าเมินอ่ะ อ่ะส่วนมากอ่ะมันเป็นที่แบตเป็นที่แบตแบตโซล่าเซลล์ครับมันจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสอง โวลต์เออถ้าแบตใกล้ๆหมดก็อาจจะเป็น สองจุดแปด อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมวัดให้ดู ปรับ เอาแม่งมัดผิดอีก สับสายแหละโดนคอมเมนต์ว่ามึงผิดสายอีก นี่เห็นไหม มันสามจุด สามจุดเก้าสองอะไรอย่างเงี้ยเออคือส่วนมากสปอตไลท์มันพังอยู่สองที่ พังอยู่สองที่นะคือหนึ่งแบตสองแผงวงจร คือถ้าเกิดวัดแบตแล้วแบตมันมีไฟเลยนะก็เป็นที่แผงวงจรพังเออบางครั้งแผงวงจรมันก็มีพังแบบพังไปเลยสนิทนะเออพังไปเลยแบบคือทำหาอะไรไม่ได้เลยกับพังบางระบบเช่นมันชาร์จนะแต่ต้องมาคอยเปิดปิดเองมันไม่ยอมเปิดปิดอัตโนมัติอะไรประมาณเนี้ยเออมันไม่ยอมเปิดปิดอัตโนมัติเพราะว่าไม่รู้อะเออ วิธีแก้ก็คือท่านก็ทำใจยอมรับมันหรือเปลี่ยนแผงวงจรแผงวงจรร้านผมมีขายเออส่วนแบตถามว่ารุ่นไหนใส่กี่ก้อนคุณคุณอย่าเอาเลขวัตต์มาตัดสินว่ารุ่นไหนใส่แบตเท่าไหร่อย่างไอ้เนี้ยมันเป็นรุ่นหนึ่งร้อยวัตต์ แต่ใส่แบตถึง ห้าก้อนมันเป็นร้อยวัตต์พรีเมียมไงเออคือบางรุ่นโคมขนาดเนี้ยมันก็เขียนสามร้อยวัตต์ใช้แบตสองก้อนอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นอ่ะมันขึ้นอยู่กับราคาเอออย่างไอ้รุ่นเนี้ยมันห้าก้อนเพราะว่าแผงมันหกสิบเซนมันเป็นเกรดพรีเมียมสปอตไลท์มันมีหลายเกรดเออ บางคนก็แบบสนใจเลขวัตต์สูงๆราคาถูกๆเวลาจะดูนะดูที่ขนาดแผงแล้วก็แบตอ่า ดูขนาดแผงแล้วก็แบต ไอตัวนี้เป็นตัวที่สว่างสุดอ่าเดี๋ยวพันแป๊บ อ่าแล้วก็ใส่แบตเรียบร้อยแล้วถามว่าสปอตไลท์ราคามันทำไมต่างกันอันที่หนึ่งนะไม่ได้เป็นเลขวัตต์ไอตัวนี้มันเป็นรุ่นหนึ่งร้อยวัตต์หนึ่งร้อยวัตต์ที่สว่างมากนะโคมขนาดนี้หนึ่งหนึ่งครับมันเป็นที่สเปคข้างในเนี่ยแบตไอตัวนี้ดั้งเดิมมันใส่ยี่สิบห้าแอมป์เราก็ต้องใส่ยี่สิบห้าแอมป์เพราะว่าแผงมันใหญ่มากราคาสปอตไลท์นะบางคนดูเลขวัตต์นี่ มือใหม่แสดงว่ามือใหม่รุ่นนี้เขียนหนึ่งร้อยวัตต์แต่แบตยี่สิบห้าแอมป์เป็นรุ่นที่สว่างที่สุด ผมกล้ายืนยันเลยนะถ้าที่ทดลองมาสว่างที่สุดในบรรดาโคมขนาดเนี้ย คือ เจ ดี อ่ะยี่ห้อ เจ ดี หนึ่งร้อยวัตต์ก็โคมเท่านี้ แบตเท่านี้เหมือนกัน อ่าตัว เจ ดี หนึ่งร้อยวัตต์ เอ้ย เจ ดี หนึ่งร้อยวัตต์แบตแค่สี่ก้อนเป็นแบตยี่สิบแอมป์อันนี้ยี่สิบห้าแอมป์ เจ ดี หนึ่งร้อยวัตต์นะแบตแค่ยี่สิบแอมป์เพราะว่ามันไม่ได้สว่างเท่านี้รุ่นนี้ รุ่นนี้เมื่อก่อนราคาถูกกว่า เจ ดี หนึ่งร้อยวัตต์เดี๋ยวนี้ราคาแพงกว่าแล้วเอ่อราคาอยู่ที่ สองพัน กว่าสปอตไลท์ตอนนี้ขึ้นราคาหมดครับอ่าอันนี้เราจะติด ดูปืนยิงกาว ช่องนี้ยากจน เอาเงินไปซื้อแบตหมด อีกอย่างหนึ่งราคาสปอตไลท์แต่ละร้านไม่เหมือนกันเพราะว่าการรับประกันเอออย่างอันเนี้ยเป็นเคสเคลมอ่าเป็นเคสที่ลูกค้าเขาเคลมมาเขาส่งเคลมมาสองเดือนแล้วแหละผมยังไม่มีเวลาซ่อมเออ ก็ร้านผมอะรับเคลมนะแต่ช้าก็ขออภัยด้วยเออ ซื้อร้านผมอะไม่ต้องห่วงว่ามันจะพังถ้าเกิดมันพังอะผมเคลมให้แน่ๆเออ ติดไงไหมนะ ปึ๊บ ตายห่าแล้ว อืม อืม แฮ่ เรียบร้อย นี่ คือราคาแต่ละร้านมันไม่เหมือนกันเรื่องการประกันเนี่ยอย่างไอเนี่ยห้าก้อนก็หกร้อยกว่าเออถ้าเกิดท่านไปซื้อร้านอื่นเขาอาจจะไม่รับเคลมท่านก็ต้องจ่ายเพิ่มหกร้อยแล้วแบตแต่ละ แบตแต่ละก้อนเนี่ยนะ สองก้อนเหมือนกัน สองก้อนเหมือนกันแต่ความจุต่างกันก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวตัดต่อให้ดูเลยเออผมถ่ายเก็บไว้แล้วเรื่องบงเรื่องแบตเรื่องซ่อมคือระบบใหญ่ๆนะเออไปไปหาช่างคนอื่นแต่แล้วถ้าระบบเล็กๆเนี่ยผม ผมน่าจะยืนหนึ่งแล้วนะเออ ยืนหนึ่งในซอยนะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยใส่ไป ถ้าเกิดท่านสนใจซื้ออะไหล่แผงวงจรอะไรอย่างเงี้ยแผงเก่าๆก็มีขายก็ add ไลน์มาได้ครับที่ศูนย์โซล่าเซลล์ เนี่ยเลขศูนย์แล้วก็โซล่าเดี๋ยวผมหาไอ้อันนั้นก่อน เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน ใส่ reflect กะให้ถูกอ่าเล็งก่อนเล็งก่อน ไอ้ตัวนี้มันทำไมโสมจังวะ เล็งปั๊บนี่ แล้วเราก็เอาอันนี้ยิง นี่ อ่า ว้าเห็นปะช่องอื่นเขามีปืนยิงกาวอันนี้ไม่มีปืนปืนเป็นสิ่งอันตรายล้อเล่น ปืนมันหายไปไหนไม่รู้แต่ไอ้นี่มันยังเหลือก็ทำทำไปขออภัยด้วย อ่า เนี่ย ซ่อม แล้วก็เดี๋ยวไปตากแดดสว่างมากเลยตัวนี้ใครสนใจก็ สองพัน กว่าเออราคามันต่างกัน บางคนบอกโอ้ร้อยวัตต์ สองพัน กว่าก็ดูแบตดิแบตไปหกร้อยแล้ว เออแบตไปหกร้อยแล้วแต่ตอนนี้ของหมดนะไม่รู้มันจะมาชาติไหนเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาขั้นตอนต่อไปก็เป็นการปิด ปิดไอ้กระจกครอบอ่า เราจะเอาปืนยิงปุ๊บ ไม่ได้ปืนหรอกไอ้ขาวๆนี่แหละยิง รอให้นี่แห้งก่อนไหมก็ก็รอก็ได้มั้ง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก มันก็ไม่ได้อันนั้นมาก ขาวๆยิงไปอีกกลัวไม่แน่นเรากลัวไม่แน่นเราแบบเราซ้ำซ้ำก่อน ซ้ำ ปื๊ด มันอยู่ข้างในลูกค้าไม่เห็นอ่ะ อ่ะ ต่อไปก็เป็นการปิดกระจก อ่ะปิดกระจกปิดทีละอันละกัน นี่ปืนยิงกาว ป้าปิดแค่ตรงมุมพอ คือเคสเนี้ยมันเป็นเคสที่แบบว่ามันแบตพังมาจากโรงงานอ่าถ้าซื้อของร้านผมไปนะของพังอ่ะอย่าเขียนอะไรที่โคมความจริงเคสนี้มันควรจะได้เคลมเร็วด้วยนะเออ คือถ้าเกิดมันพังซื้อไปปุ๊บพังอะไรอย่างเงี้ยพอดีเขารีบไงผมไม่ได้เช็คก่อน เขารีบผมไม่ได้เช็คก่อนก็เลย ก็เลยส่งไปเลยอย่างเงี้ยตอนนี้ผมเช็คก่อนทุกอัน แบต แล้วพังเนี่ยแล้วเขาก็เขียนคำว่าเสียแล้วเนี่ยเห็นปะคำว่าเสียแล้วผมก็เอาไปเคลมกับโรงงานไม่ได้ไงผมต้องออกตังค่าแบตเองคือถ้าเกิดเขาไม่เขียนคำว่าเสียนะคือเสียก็หาอะไร หาหาอะไรอันนั้นก็ได้ไม่ต้องเขียนคำว่าสอเสียดูเสียเขียนแบบ เขียน <laughs> แล้วผมก็เอาไปเคลมกับโรงงานไม่ได้ไงเออผมก็ต้องออกตังค์ซื้อแบตเองเนี่ยสองอันเนี้ยค่าเคลมก็ แบตสองอันก็พันกว่าแล้ว ห้าห้าก้อนหกร้อยบางคนเอ้ยแบตทำไมแพงจังร้านนั้นถูกเออเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะ เดี๋ยวตัดให้ดูเลยท้ายคลิปว่า แบตคุณภาพมันต่างกันเออของแพงกับของถูก สองก้อนเหมือนกันอีกก้อนนึงวัดได้สิบอีกก้อนนึงวัดได้หกอ่ะเออ เนี่ยคือถ้าเกิดใครสนใจสินค้าร้านเรานะครับก็แอดไลน์มาสอบถามได้คือสินค้ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะเออ สินค้ามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่ที่ว่า ช่วงนั้นมันจะเป็นอันไหนเออเมื่อก่อนเนี่ยช่วงไอ้ตัวนี้ขายดีมากเลยนะเออแต่ตอนนี้ของมันหมดไปแล้วก็เป็นตัวอื่นแทน นี่ ฮะ เห็นปะอดมุมปั๊บจริงๆมันมีที่ล็อกอีกนะเดี๋ยวใครล็อกเดี๋ยวเอาไปตากแดดก่อน เดี๋ยวผมเอาไปตากแดด เนี่ย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการซ่อมสปอตไลท์โซล่าเซลล์